สวัสดีครับ JNKPOWERTOOLS ONLINE ดอท คอม วันนี้ขอนำเสนอ ปั๊มลม Puma สามแรงม้า ความจุถัง สองร้อยหกสิบ ลิตร ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ รุ่น พี พี สองสาม พี แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร และคลิปใหม่ๆของทางร้านเราด้วยนะครับ ปั๊มลมตัวนี้เป็นปั๊มลม Puma นะครับ สามแรงม้านะครับ ก็เราจะลอง test เครื่องจากไม่มีลมเลยนะครับ pressure ในถังเป็นศูนย์ แรงอัดในถังเป็นศูนย์ อันนี้เรามาดูชุดอุปกรณ์ด้านหน้ากันก่อนนะครับ อ่า ตรงมุมนี้เลย ชุดอุปกรณ์ด้านหน้าตัวนี้จะประกอบไปด้วย ตัวนี้จะเป็น pressure gauge นะครับ แล้วก็จะมีบอลวาล์วขนาด สี่ หุนเกลียวในสอง สองอันที่ให้มานะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น nameplate ของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เพจจะลงไว้ว่าโมเดลตัวนี้จะเป็น พี พี สองสาม พี และแล้วก็มอเตอร์จะเป็น สาม แรงม้า ความจุถัง สองร้อยหกสิบ ลิตรนะครับ แล้วก็ระยะ stroke อยู่ที่ หกสิบ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ แปดสิบ นะครับ ตัวนี้จะแรงอัดอยู่ที่ สิบ บาร์ ตัวนี้ข้อควรปฏิบัติและการบำรุงรักษานะครับ ก็รายละเอียดอ่านตามนี้ได้เลยนะครับ ต้องทำความเข้าใจในการใช้งานปั๊มลมก็มาอ่านที่จุดนี้ ตัวนี้จะเป็นจุด เติมน้ำมันนะครับ บอกว่าต้องเติมประมาณไหน อันนี้เติมแค่ครึ่งเดียวของที่ดูนี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องเติมจนเต็ม นะครับ แล้วก็จุดนี้จะเป็นจุดถ่ายน้ำมัน เวลาเราใช้ใช้ไปเราต้องถ่ายออกนะครับ แล้วก็เติมกลับเข้าไปใหม่จะเป็นเติมที่จุกแดงตัวนี้ นะครับ น้ำมันเครื่องที่ใช้ใช้เป็นน้ำมันเครื่องเบอร์สามสิบนะครับ อันนี้ตัวนี้จะมีสองสูบครับ อย่างที่บอกลูกสูบแปดสิบมิลสองลูก ตัวนี้จะเป็นหม้อกรองหม้อดำๆตัวนี้นะครับ อ่ะตัว ที่ผมชี้อยู่ตัวนี้คือตัวหายใจนะครับ จะเป็นตัวหายใจของตัวห้องแท้งนะครับ อ่ะเรามาดูชุดอุปกรณ์ตรงกลางปั๊มกัน ตัวนี้จะเป็น อันนี้เลยครับ กล่องสีขาวตัวนี้จะเป็น pressure switch นะครับ pressure switch จะเป็นตัวตัดต่อระบบไฟ แล้วก็ตัวที่เป็นสีน้ำเงินตัวนี้จะเป็นเช็ควาล์วกันกลับ ท่อทองแดงที่ผมชี้อยู่ตอนนี้คือเวลาตอนเครื่องตัดเนี่ย ลมจะระบายจากท่อลงถังนะครับ ก็คือระบายจากหัวปั๊มมามาปล่อยที่ตัว pressure switch ผ่านท่อทองแดงตัวนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ หัวสูบมันอั้นนะครับ เวลาสตาร์ทใหม่จะได้ โล่งๆนะครับ อันนี้มอเตอร์จะเป็นมอเตอร์สามแรงม้าไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ของ Puma เลย เดี๋ยวผมให้ดูเพจอีกทีนะฮะ นี่จะเป็นเพจของตัวเครื่อง แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังของตัวปั๊มนะครับ ด้านท้ายตัวนี้จะเป็น safety valve นะครับ safety valve ตัวทองเหลืองเนี่ยนะครับที่เหมือนที่เหมือนพวงกุญแจ ส่วนกล่องตัวนี้จะเป็น magnetic นะครับ magnetic จะเป็นตัวคุมมอเตอร์อีกทีหนึ่งเป็นตัวคุมไฟ อันนี้ด้านล่างจะมีข้อควรปฏิบัติการถ่ายน้ำนะครับ ก็ต้องถ่ายน้ำเป็นประจำนะฮะ ตัวนี้เลย ที่เป็นตัวทองเหลืองที่อยู่ใต้ถังเนี่ยนะครับ ก็เวลาเราใช้งานไปเนี่ยปั๊มลมจะมีการ condense เกิดขึ้น น้ำก็จะเกิดในถังนะครับ เราก็ต้องถ่ายน้ำทิ้งตลอด ถ้าไม่ถ่ายน้ำทิ้ง น้ำจะมาแทนที่การกักเก็บลมนะครับ ก็จะทำให้ เราเก็บลมได้น้อยลง ปั๊มจะตัดเร็วขึ้น แล้วก็จะทำให้ ตัวถังเนี่ยผุด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามีน้ำ เพราะถังตัวนี้ผลิตมาจากเหล็กนะครับ ก็จะเป็นสนิม เรามาดูรอบๆเครื่องนะครับ ด้านหลังก็จะมีตะแกรงกัน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊ม ถือว่าเป็นปั๊มขนาดกลางนะครับ สามแรงม้า ปกติ สามแรงม้าจะเป็นถัง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ สองร้อยหกสิบ นี่ก็ถือว่าเป็นถังใหญ่เลยนะครับ ปั๊มก็อาจจะปั๊มนานนิดนึงกว่าจะเต็ม แต่ว่าเวลาเราใช้ลมก็จะนานเช่นกันกว่ามันจะ สตาร์ทกับ สตาร์ทใหม่อีกครั้งนะครับ ตัวนี้ไลน์ไลน์ทางร้านนะครับ เป็นไลน์ add นะครับ ก็ลอง add กันเข้ามาได้นะครับ J S I J N K Power Tool ปั๊มสามแรงม้านะครับ ตัวนี้เหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับ ก็เป่าฝุ่นเติมลมรถนะครับ แต่ไม่สามารถเติมลมรถพวกรถสิบล้อได้นะครับ แล้วก็ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ทำอู่ซ่อมรถยนต์พ่นสีร้านปะยาง เครื่องถอดล้อหรือเครื่องมือลมต่างๆที่ไม่ได้ เป็นเครื่องมือใหญ่นะครับ อย่างบล็อกลมนิ้วหนึ่งตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะใช้ได้บล็อกลมสี่หุนหกหุน อันนี้เราจะพามาดูว่าการต่อไฟ การต่อไฟของตัวปั๊มชุดนี้ต้องต่อผ่าน เบรกเกอร์นะครับ ไม่สามารถ เสียบปลั๊กได้นะครับ ถ้าลูกค้าบางคนไม่รู้เอาไปแปลงหัวเป็นหัวปลั๊กเนี่ย เอามาเสียบเนี่ย ก็จะทำให้ตัวมอเตอร์อาจจะพังได้นะครับ มอเตอร์อาจจะช็อตหรือไหม้ได้ เพราะว่ากระแสไฟไม่เพียงพอ การบำรุงรักษานะครับ ตัวเครื่องก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องถ่ายบ่อยๆได้ยิ่งดีนะครับ ก็ ควรจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆสามเดือนหรือหกเดือน หรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่หลักเกณฑ์ก็คืออยู่ประมาณสามเดือนหกเดือน น้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมันเบอร์สามสิบนะครับ ลูกค้าบางท่านใช้น้ำมันเบอร์อื่นก็ใช้ได้นะครับ ถ้าหาเบอร์สามสิบไม่ได้ แต่ว่าอาจจะมีผล ระยะยาวนิดนึงในเรื่องของเอ่อความหนืดนะครับ ใช้ใช้เบอร์สามสิบจะดีที่สุด แล้วก็ในเรื่องของเอ่อไส้กรองนะครับ ไส้กรองเราก็ควรจะถอดออกมาทำความสะอาดกันด้วยนะครับ อ่าตอนนี้แรงอัดที่ตัวปั๊มลมวิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดบาร์ นะครับ อ่าเนี่ยครับหม้อกรองจะเป็นหม้อสีดำเนี่ยครับสองหม้อนะครับ ด้านในจะมีไส้กรองอยู่นะครับ ก็เราก็ต้องแกะออกมาทำความสะอาดบ้างนะครับ อาจอาจจะแกะออกมาเป่าฝุ่นหรือว่าล้างทำความสะอาด เพื่อให้ตัว ไส้กรองเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ กรองดักฝุ่นไม่ให้เข้าตัวระบบวาล์วของตัวปั๊มนะครับ ก็ต้องแกะออกมาทำความสะอาดบ่อยๆ ส่วนตัวเรื่องของความสะอาดของตัวเครื่องนะครับ ปั๊มลมถ้าเราใช้ไปนานๆเนี่ย สักพักเนี่ยมันจะมีน้ำละอองน้ำมันเกิดขึ้นนะครับ มันก็จะออกมาติดอยู่ที่ตัวปั๊มเลอะเทอะที่ตัวปั๊มเต็มเลย แล้วก็จะมีขี้ฝุ่นจับที่ตัวปั๊มด้วย เราควรล้างทำความสะอาดให้ให้ดีนะครับ เพื่อเป็นการระบายความร้อนในตัว แล้วก็ไม่ให้มันสกปรก แล้วก็สะอาดน่าใช้ด้วยครับ อันนี้แนะนำเลยนะฮะ การติดตั้งปั๊มลมก็เช่นกัน เราควรจะติดตั้งในห้องที่หรือจุดที่ระบายความร้อนได้ดีนะครับ มีการถ่ายเทของอากาศได้ดีนะครับ ตัวปั๊มลมไม่ควรติดตั้ง ชิดผนังมากจนเกินไปนะครับ เนื่องจากว่ามูเล่ของหัวปั๊มเนี่ยมันจะมีการดูดลมเข้านะครับ จากด้านหลังเนี่ย ลมจะโฟมาด้านหน้า เพื่อเป็นการระบายความร้อนหัวปั๊มอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็ตัวเนี้ยอย่าวางชิดกับผนังมากจนเกินไป เนี่ยครับ ตัวปั๊มตัวนี้ก็ ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวนะครับ ตัวปั๊มถือว่า เป็นปั๊มขนาดกลางที่ไซส์ถังใหญ่เลย ตัวสามแรงตัวนี้จะนิยมใช้ใน อู่ซ่อมรถนะครับ พ่นสีกันนะครับ หรือเอาไปใช้กับพวกบล็อกลมสี่หุนหกหุน แล้วก็ พวกไขควงลมนะครับ ตัวนี้จะใช้กันเยอะ โรงงานเฟอร์นิเจอร์ก็ใช้นะครับ ก็มีเอาไปยิงแม็กหลายๆหัวนะครับ ปืนยิงแม็กหลายๆตัวพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับได้ ครับปั๊มตัวนี้นะครับก็จะทำลมได้นาทีหนึ่งอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ลิตรต่อนาทีนะครับ ด้วยหัวสูบ สองสูบขนาดสูบ แปดสิบ มิลนะครับ ตัวนี้เราตั้ง pressure อัดอยู่ที่ สิบ บาร์ นะครับ ก็อาจจะช้านิดนึง แต่ว่าตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มละนะครับ เรามาพูดถึงตัวถังกันบ้าง ตัวถังตัวนี้เนี่ย สองร้อยหกสิบ ลิตรเนี่ย ความกว้างความยาวจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลคูณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลนะครับ หรือ สี่สิบเก้าจุดห้า เซน ยาวเมตรสี่ เมตรสี่ห้า ก็ถือว่าเป็นถังที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าเทียบกับการใช้งานกับหัวปั๊มที่เป็น สาม แรงม้าแบบนี้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจสินค้าและบริการของทางร้านนะครับ ก็ตัวนี้ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรของทางร้านก็คือ ศูนย์ สอง แปด เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับ แล้วก็มีเบอร์มือถือก็จะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สี่ หก สาม เก้า หก ห้า นะครับ แล้วก็เข้าไปดูในเว็บไซต์กันได้นะครับ เยี่ยมชมกันได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอ็น เค พาวเวอร์ทูลส์ออนไลน์ ดอท คอม นะครับ จริงๆ รายละเอียดทั้งหมดเนี่ย ใต้ลิงก์ของวิดีโอใน YouTube นี้ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ ลองคลิกเข้าไปดูข้างในได้ เข้ามาดูใน เว็บไซต์เราได้นะครับ ก็ถ้าจะเข้าไปใน Facebook ก็มีนะครับ รายละเอียด Facebook ก็ดูตามลิงก์ด้านล่างได้เลย ชื่อ Facebook เราจะเป็นปั๊มลมปั๊มน้ำ แล้วก็รับซ่อมปั๊มลมนะครับ ตัวนี้ก็มีหลายช่องทางในการติดต่อกับทางร้านเราได้นะครับ หรือจะดู ตัววิดีโอปั๊มลมของรุ่นอื่นๆ ยี่ห้ออื่นๆ ในช่อง YouTube เราก็มีนะครับ ก็ ลองเข้าไปในตัวช่องหลักของเรา คือ เจ เอ็น เค Power Tool เว้นวรรคแล้วก็ออนไลน์นะครับ ก็จะมี ตัววิดีโอตัวอื่นให้ดู ลองเช็คสเปคกันดูก่อนนะครับ เทียบรุ่น แล้วก็ดูวิดีโอ วิดีโอของเราเนี่ยจะไม่ได้ตัด ตัววิดีโอตัดต่อนะครับ ตัวนี้จะเน้นปล่อยให้ตัวเครื่องรันตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ก็วิดีโอแต่ละตัวก็จะนานกันนิดนึง แต่เป็นวิดีโอจริงอะนะฮะ ก็ลองเปรียบเทียบข้อมูลของตัวสินค้ากันได้เลย ราคาเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้ลงราคาในเนื้อวิดีโอตัวนี้นะฮะ ต้องเข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์ของเรา หรือโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับ ไลน์ก็จะมีสองไลน์นะครับ จะเป็นไลน์ ไลน์ ไอ ดี จะเป็น ไลน์ แอดนะครับ ก็คือจะเป็น แอท ไซน์ เจ เอ็น เค Power Tools กับอีกอันนึงคือไลน์ที่เป็น ไอ ดี จะลงด้วยเบอร์โทรนะครับ จะเป็น ศูนย์ เก้า หก แปด สอง แปด สอง สี่ ห้า สี่ ตัวนี้ search ด้วย ไอ ดี หรือ search ด้วยเบอร์โทรก็ขึ้นเลยนะครับ ก็มีไลน์สองตัว ถึงตรงนี้แล้ว ปั๊มลมน่าจะใกล้จะตัดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เกือบสิบบาร์แล้วอ่ะตอนนี้เครื่อง ตัดแล้วนะครับ เรามาดู อ๋อ ตัวนี้เราตั้งไว้ เลยสิบบาร์ไปนิดนึงนะครับ ก็ถ้า ยังไงชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ ถ้าสนใจสินค้าและบริการของทางร้านเนี่ย ก็ติดต่อเข้ามา ท้ายคลิปนี้เราก็มีรายละเอียดของทางร้านนะครับ ลองดูตอนท้ายคลิปก็ได้ ยังไงคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ